คือมันเป็นการขายดีไซน์นะครับ และมันร้อนง่ายมากๆด้วยนะครับ เวลาใช้เป็นนานๆ
อันละ
สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยที่มีในส่วนของตัวปากกามาด้วยนะครับ ซัมซุงทั้งบ้านนะอ่ะพูดตรงๆนะ อย่าหาว่าอวยเลยนะครับผม
นะ ปึ๊บ คุณเห็นคีบอีกฝั่งหนึ่งอะ สุดยอด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้านี่เลย Samsung Galaxy Z Fold ห้า นะครับผมอ่ะที่มาช้าเพราะไม่ได้อะไรนะครับผมว่าผมใช้งานตัวนี้มาประมาณ สิบเอ็ด เดือนแล้วนะครับผมก็รับปีที่แล้วนะครับผมวันที่ สิบสอง สิงหาพอดีนะครับผมอ่ะนับถอยหลังนะครับผมวันที่ สิบ นี้นะครับผมกรกฎาคมเนี่ย Samsung ก็จะเปิดตัวตัวใหม่นะครับผมอย่างตัว Galaxy Z Flip หก นะครับผมอ่ะนี่ตัว ห้า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมที่ผมใช้งานมา หนึ่ง ปีเลยนะครับผมผมเนี่ยไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะครับแต่ช่วงเนี้ยก็ต้องมารีวิวบ่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะมาเดินสายทางยูทูบเบอร์แล้วนะครับผมอ่ะเราไปดูในส่วนของตัว Galaxy Z Flip นะเอ้ย Z โฟร์ นะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วคือถ้าเปลี่ยนจากในส่วนของใครที่เคยมี Z Fold สี่ ใช่ไหมคือ Z Fold สี่ เขาจะปิดแบบไม่สนิทแบบนี้แต่ Z Fold ห้า นี่คือ สนิทเลยนะครับผมตัวเครื่องของผมเนี่ยรักษาดีมากๆเลยนะแล้วก็มากับเคส cover ด้วยนะครับผมอันละตั้ง สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยที่มีในส่วนของตัวปากกามาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเคสของแท้นะครับผมเอาละครับผมอ่ะเรามาคุยกันทีละเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของตัวสเปคเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ insert ขึ้นให้ตรงด้านนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราหลบมาด้านหนึ่งนะครับผมอ่ะสเปคเนี่ยเราก็ดูจากหน้าเว็บไซต์ของตัว Samsung นะครับแต่ประสบการณ์วันนี้ที่จะมาแชร์นะครับผมจะไม่คุยในส่วนของตัวสเปคมากมายเนี่ยก็คือว่าเออการใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องนะครับผมหรือว่าเรื่องในส่วนของตัวจอนะครับอ่ะอันนี้คือเราจะมาบอกตรงๆนะครับผมจะเป็นคนที่รีวิวและบอกตรงๆเลยนะครับผมไม่มีใครจ้างมานะครับอ่ะในส่วนของตัวจอนะครับผมต่างๆเนี่ยในการดูหนังรับชมเนี่ยพวกนี้คือในการแสดงผลนะครับก็แสดงผลได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าดูหนังฟังเพลงนะครับผมเพราะว่าลำโพงเขาเนี่ยมีสองตัวเลยนะครับผมอ่ะหัวบนล่างนะครับคือเวลาดูหนังเนี่ยเต็มอรรถรสมากๆเลยนะผมแบบดู YouTube ดู Netflix อย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งนะครับผมแบบเวลาเราไปข้างนอกอ่ะปกติเราจะมีแบบขาตั้งใช่ป่ะแต่ในนี้เราไม่ต้องใช้ขาตั้งแล้วนะครับผมเราคือแบบเนี่ยแค่แบบว่าเวลาเราใช้จอนอกฮะสมมตินะเราใช้จอนอกดูหนังใช่ป่ะเราก็เปิดมาปุ๊บโอเค ดู YouTube นะครับเราก็เปิด YouTube ไปปุ๊บแล้วเนี่ยเราตั้งแบบตั้งฐานแบบแค่เนี้ยคือมันจะสามารถแบบรับชมหนังรับชมหนังได้แบบสบายเลยเว้ยคือมันง่ายมากโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องหาขาตั้งแล้วเออจะตั้งดูหนังหรือว่าจะตั้งถ่ายรูปเนี่ยคือแบบในส่วนตรงเนี้ยคือมันเสพ หนังได้แบบสบายมากนะครับผมจะไปไหนมาไหนนี่คือเก๋เอ้ยเท่เก๋ด้วยนะครับผมในส่วนของตัวจอเขาในเวลาออกแดดเนี่ยความสว่างเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมก็ตามสเปคเขาเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งจอในและจอนอกนะครับผมอ่ะในส่วนของที่ว่าผมว่าสว่างกว่าเนี่ยก็คือในความในการที่ใช้ส่วนตัวมานะคือแบบจอในเนี่ยคือเขาสว่างมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวจอนอกนะครับผมก็ตัวภาพเนี่ยก็อาจจะมีความเข้มนะครับผมและคมชัดกว่าในส่วนของตัวจอในนะครับตรงตรงนี้นะครับผมและพูดในส่วนโดยรวมของตัวกล้องนะครับอ่ะตัวเนี้ยมันเป็น flagship flagship ก็คือประมาณ flagship แบบ business model อะไรประมาณนี้คือผมขอเรียกเองนะเพราะว่าคือมันไม่ใช่แบบตัวท็อปธรรมดาครับคือมันเป็นตัวท็อปที่แบบว่ามันเป็นขายดีไซน์ด้วยนะครับผมเพราะว่าปกติตัวท็อปเราก็จะเริ่มประมาณมาสี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่นใช่ป่ะแต่เนี้ยมันเริ่มต้นที่ราคาประมาณ หกหมื่น นะครับผมคือตรงของผมเนี่ยก็ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับผมราคาคือค่อนข้างแพงนะครับผมอ่ะผมเองก็มาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนดีไซน์นะครับผมมาเล่นโทรศัพท์แบบฝาพับอยู่แล้วเพราะผมเองก็เป็นคนเล่นตัวท็อปใช่ไหมอ่ะแต่ในส่วนของตัวกล้องเนี่ยปกติเราเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วนะครับผมเครื่องที่ผมใช้เนี่ยและรีวิวถ่ายเนี่ยคือผมจะใช้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมแล้วปกติเนี่ยผมจะใช้เป็นคนที่ใช้ Samsung มาตลอดเลยนะครับผมอ่ะเริ่มตั้งแต่แรกเลยที่ผมมีนะเนี่ยก็คือแบบผมเป็นคนที่แบบใช้ตั้งแต่ เอส แปด Plus นะครับผมอ่ะ เอส สิบ Plus ที่เป็นตัวหนึ่งเทราไบต์ด้วยนะครับผมเป็นตัวพิเศษที่มีแบบสองร้อยเครื่องในประเทศนะครับอ่ะเนี่ยเลยนะครับผมอ่ะยังอยู่ครับใช้งานอยู่นะครับผมต่อมาเนี่ยผมก็ใช้ Note สิบ Plus นะครับและเนี่ยก็เป็นในส่วนตัว Gen ที่สี่แล้วนะครับผมที่ผมใช้แบบตัวท็อปนะครับเออน้องชายผมเนี่ยก็ใช้ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับก่อนหน้านี้ใช้ เอ หก Plus นะครับผมคุณพ่อเนี่ยก็เหมือนกัน เอ หก Plus นะครับผมแล้วคุณแม่เนี่ยก็เป็น เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับก่อนหน้านี้คือผมแบบ ซัมซุงทั้งบ้านนะอ่ะพูดตรงๆนะอย่าหาว่าอวยเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนี่คือเราจะมารีวิวจริงๆนะครับเดี๋ยว insert ภาพให้แล้วเนี่ยคู่ของพ่อและของแม่ของพ่อสีฟ้าและของคุณแม่สีชมพูนะครับผมคือตอนนี้ซัมซุงแบบเยอะไปหมดเลยนะครับอ่ะเราจะมาพูดกันจริงๆตรงๆเลยนะครับผมในเรื่องการใช้งานนะครับอ่ะที่เรารีวิวไม่เหมือนช่องอื่นๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเขาอาจจะจ้างมาแล้วเขาอาจจะซื้อใช้เองใช่ป่ะแต่นี่คือเรารีวิวด้วยอารมณ์เรานะครับผมในการใช้งานโอเคครับพูดในส่วนของตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับผมถ้าตัวกล้องและเปรียบเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสาม ก่อนเลยนะครับคือทั้ง เอส ยี่สิบสาม และ เอส ยี่สิบสี่ คือเขาสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เราขายที่ดีไซน์นะครับผมคือเรื่องรูรับแสงนะครับผมในส่วนของตัว Dual Aperture หรืออะไรพวกนี้ครับคือมันมันมันสู้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ดีไซน์ที่ว่ามันดีกว่าและอะไรกว่านะครับผมคือโอเคครับยอมรับว่าตัวกล้องเขาเนี่ยห้าสิบล้านพิกเซลนะครับในการใช้งานอ่ะเดี๋ยว insert วิดีโอขึ้นมาดูให้ให้ดูนะครับอันนี้ด้านนี้ผมจะพูดไว้แล้วกันอ่ะขออนุญาตหลบไปนิดนึงจะได้ตัดต่อได้ง่ายนะครับผมตัวกล้องห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผมแล้วคือเราสามารถเลือกปรับขนาดขนาดสัดส่วนได้นะครับก็โอเคผมถือว่า มีการใช้งานลูกเล่นเนี่ยยังเป็น standard อยู่นะครับผมก็คือฟีเจอร์เนี่ยฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยคืออาจจะเดี๋ยวนี้แบรนด์จีนพูดตรงๆนะแบรนด์จีนคือมันไปไกลแล้วอ่ะมันมีฟิลเตอร์มีนู่นนี่นี่นั่นเงี้ยคือมันสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับแต่ความสะดวกของตัว Samsung เนี่ยก็คือยังไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะครับผมแต่ปกติเมื่อก่อนเราใช้ Samsung มาใช่ป่ะตอนนี้คือผมแบบอาจจะมีรีวิวแบรนด์แบรนด์อื่นๆบ้างนะครับผมอ่ะก็คือบอกตรงๆนะพอกลับมาใช้มาโฟกัสที่ Samsung อ่ะเอาแบบโอ้โหคือมันไม่ค่อยมีลูกเล่นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะคือเนี่ยเราถ่ายนะ เราสะท้อนกลับเนี่ยอย่างเงี้ย เอออันเนี้ยอันนี้ผมปลื้มเลยผมโคตรว้าวเลยเพราะว่าเวลาแบบเราถ่ายเราต้องการจะเซลฟี่แล้วปกติเราจะไม่เห็นหน้าตัวเองแต่เนี่ยคือเป็นเป็นสิ่งที่แบบ เราชอบมากเลยนะครับผมเซลฟี่แล้วแบบให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมหรือว่าผมจะทำ YouTube เนี่ยแล้วอัดในส่วนของตัววิดีโอเนี่ยคือเราสามารถมองจอได้อันนี้ในการอัดครั้งนี้คือผมใช้จอหน้านะเออแล้วเราก็ต้องมา flip ภาพอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่คือเราสามารถอัดใช้จอหน้าคือเรายังมีความมั่นใจและอย่างในกล่องกล้องที่มันเก็บอ่ะมันคือกล้องหลังเว้ยที่แบบรูรับแสงแม่งดีอ่ะนะครับผมคือวิดีโอในการเก็บ โฟร์ เค อ่ะบอกตรงๆนะว่ามันชัดมากๆนะครับคือผมอ่ะมีมีมีใน YouTube นะครับในช่องนะครับผมเอาไปให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าไปกับครอบครัวมานะเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้นะครับผมอ่ะนะครับที่ผมไปเที่ยวมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับผมที่ผมแบบไปดูคอนเสิร์ตมานะครับผมเป็นคอนเสิร์ตพี่ตูนนะครับก็คือขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยแต่คือถ่ายเวลากลางคืนนะครับผมและอย่างเนี่ยคือในการบันทึกเนี่ยตอนแรกผมบันทึกไว้ แปด เค เลยด้วยนะครับแต่ถ้าในส่วนตัว insert ภาพมาอาจจะลด resolution มาหน่อยนะครับผมก็ในการบันทึกวิดีโอผมถือว่าโอเคนะครับในการมาพูดกันก่อนนะครับผมแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆแล้วจะใช้เรื่องกล้องใช้งานหนักๆไป S เลย ไป S เลยครับผมผมผมว่าในส่วนของตัวอย่างตัว Flip นะครับผม Flip และ Fold เนี่ยอ่ะ Flip หรือ Fold เนี่ยครับทั้งคู่เนี่ย คือมันเป็นการขายดีไซน์นะครับและมันร้อนง่ายมากๆด้วยนะครับเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยเครื่องโคตรร้อนเลยนะครับผมบอกตรงๆเลยนะเพราะว่า ซี พี ยู มัน Snapdragon นะครับผมเอาละครับอ่ะเรื่องกล้องที่แบบประทับใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้นะครับก็คืออาจจะเป็น insert ตอนจบนะครับผมว่าภาพที่ผมถ่ายเป็นไงบ้างก็คือจะเป็นคนที่ถ่ายทื่อๆเลยนะครับผมไม่ได้แบบ มุมกล้องอะไรจ๋าเพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องถ่ายภาพนะครับผมอ่ะโอเคครับเรื่องภาพเรื่องวิดีโอนะอ่ะเรื่องบุคคลการถ่ายวิดีโอบุคภาพบุคคลหรืออะไรพวกนี้นะครับผมภาพกลางคืนเนี่ยคือเขาเก็บรายละเอียดออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ ย้ำเหมือนเดิมเลยคือจะสู้ S S ไม่ได้นะครับก็ถือว่าโอเคครับผมระดับโทรศัพท์แบบระดับประมาณแบบครึ่งแสนกว่าๆนะครับถือว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมก็โอเคมันมีโหมดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบ โหมด Pro โหมดอะไรพวกนี้เออโอเคมันยังสามารถปรับแต่งได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Pro Video หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีฟังก์ชันเนี่ยแบบรองรับแบบพร้อมนะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปเราซื้อโทรศัพท์มาแบบครึ่งแสนเนี่ยแล้วอยากให้เครื่องมันร้อนแล้วแบบมัน burn ไวแล้วคงแบบไม่อยากจะใช้นะครับผมผมบอกตรงๆแล้วว่าตัวนี้ของผมเองเนี่ยในการทำงานนะคือ ตอบไลน์ Facebook YouTube ไอ จี แค่นั้นเลยจบเลย คือผมแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก พอลองใช้รู้สึกแล้วแบบว่า คือ <laughs> มันแพงนะครับผม กลัวแบบ burn เครื่องไปจนเกินไปนะครับผม ก็ในส่วนของเรื่องกล้องแหละนะครับ บอกตรงนะ ประทับใจ แล้วก็ประทับใจเรื่องสองจอด้วย แต่ในส่วนของเรื่องจอในนะ ผมบอกตรงว่ามันไม่ชัดนะครับ ไอ้ไอ้กล้องที่มันซ่อนเข้ามานะครับผม มันมันไม่ได้ชัดเลยเลยตรงนี้นะครับ ก็มันเป็นกล้องที่ถูกซ่อนไว้อยู่ใต้จอ อ่า มันก็จะขึ้นสะท้อนอย่างนี้นะครับ คือไม่ชัดเท่าไหร่ แนะนำอ่ะจริงๆนะ ให้แบบใช้กล้องหลังถ่ายแล้วก็เปิดจอครับ ฟังก์ชันตัวเปิดจอเนี่ยมันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงมุมบนด้านขวามือ นะครับผม อันนี้ก็จะใช้ ง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัวเรื่องกล้องเนี่ยจบไปแล้วนะครับผม แล้วเรื่องต่อมานะครับในเรื่องการเล่นเกมนะครับผม การเล่นเกมเนี่ย ถ้าผมเองเป็นคนที่เล่นเกมอย่างพวก อาร์ วี อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตัว อาร์ วี เนี่ยคือ คือถ้าเล่นเกมปกติทั่วไปผมเล่นอย่างกันดั้ม อ่า ไลน์กันดั้มหรืออะไรพวกนี้ต่างๆ คือโอเคมันเป็น turn-based อ่ะ คือหรือว่า Final Fantasy นะครับผม อ่า คือ Brave อย่างเงี้ย คือเราเล่นได้สบายๆเลยนะครับ ที่มันเป็นจอยาวหรือมองตรงๆหรือโปเกมอนนะครับ แต่ถ้าเรามาดูอย่าง อาร์ วี นะครับผม คือสัดส่วนมันจะถูกตัดออกไปหมดเลยเลย คือมันจะไม่ work เลย เพราะว่า อาร์ วี เราต้องมีระยะที่แบบว่ามองที่มันมาก จะจะใช้คำว่าเหมือนกับว่า สิบหกต่อเก้า นะครับ แต่สัดส่วนที่คุณได้มาเหมือนกับ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ สองต่อสอง นะครับ ในการเวลาแบบเราเราเล่นเกมนะ เนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยพอดีเปิดเปิดหน้าจอตัวเกมมานะครับ อ่ะแล้วผมมาลองมาดูดิว่าสัดส่วนน่ะที่มันได้น่ะคือมันเหลือแค่เนี้ย เออจริงๆ คือมันมันเหลือแบบน้อยมากๆเลยเว้ยแล้วลองเข้ามานะ อ่ะโอเค คุณเข้ามาหน้าฮีโร่คุณเหลือแค่นี้แหละ อ่ะนี่นะครับ อ่ะอาจจะมีเงาสะท้อนไงต้องขออภัยด้วย เสร็จปุ๊บนะ แล้วผมลอง test ตัวละครแล้วกันนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะเราลอง test แล้วนะ คือ สัดส่วนมันเหลือเหลือนิดเดียวจริงๆนะครับผม แล้วในการเล่นเกม อาร์ วี มันก็ต้องมองให้กว้างนะครับสำหรับจอในนะ เออ นี่คุยเรื่องจอในก่อนนะครับผม เนี่ย เหลือแค่เนี้ย มองอะไรวะ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ คือในการเล่นเกมอ่ะ คือแบบ มัน มันไม่ได้สะดวกสำหรับเราอะนะครับ คืออันนี้ผมก็มีรีวิวการเล่นเกมนะครับผม จอในนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม แปะลิงก์ไว้ให้นะ ก็คือเล่นยากนะครับ คือถ้าถามว่า มันมันเล่นยากทุกจอเลยนะครับ แต่คือภาพมันสวย นะครับผม ถ้าอย่างแบบเกนชนเกนชินอะไรเงี้ยได้ เล่นได้นะครับ หรือว่าเกมอื่นๆพวกนี้เล่นได้นะครับผม แต่ถ้าอย่างเกมที่แบบว่า อ่ะ ต้อง ต้องดูแบบรอบๆข้างอะไรเงี้ย คือในการทัชจอในเนี่ยจะดีกว่าจอนอกนะครับผม ในการตอบสนองนะบอกตรงๆนะว่าจอในจะทัชได้ดีกว่านะครับผม แต่ในส่วนของตัวจอนอกนะครับ คือโอ้โหผมกด มันไม่ได้ เพราะว่ามือเราถูกบีบออกมาให้มันเหลือแค่เนี้ยแล้วเรามาจับ ปะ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 มันไม่ มันไม่สะดวกนะครับ บอกตรงๆเลยว่ามัน มันไม่สะดวกในการเล่นเกมนะครับผม อ่ะ นะครับ อ่ะ อย่างผม อาร์ วี นะ คือที่จะบอกเลยอันนี้คือโกงมากๆเลยนะ คือโคตรโกงเลย แต่คือถ้าเล่นถนัดนี่คือแบบสุดยอดเลย จะมีฮีโร่อยู่ตัวเดียวเลยนะครับผมที่สามารถเล่นได้นะครับผม อย่างตัวเอลสุครับ โอ้โห เอลสุคือเวลาคุณซูมนะ เห็นข้ามอีกฝั่งหนึ่งของ map อะจริงๆ คือมันมันแบบมันคือคุณอยู่เลนกลางแล้วคุณเห็นเลนบน เออมันมันเห็นที่แบบระยะแบบใกล้ๆกันนะครับผมแต่คือมันไม่ได้เห็นเวอร์อะไรอย่างนั้นนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมในการรีวิวเนี่ยก็มีอยู่ในช่องนะครับผมในช่องผมเลยลงมาแล้วในการเล่นเกมจอหน้านะครับผมอ่ะมาคุณดูเอลสูนะ เนี่ย แล้วคุณรอดูดิ ว่า creep อะมันจะออกมา อ่ะ creep creep จะเริ่มเดินเลยนะ ปึ๊บ คุณเห็น creep อีกฝั่งหนึ่งอะ สุดยอด คือมันเห็นได้แบบไกลมากๆเว้ยอ่ะถ้าสมมติว่ามันบังนั้นต้องขออภัยอ่ะลองดูดิ มันเห็น creep อีกเลนหนึ่งแล้วอะ ไกลเวอร์ จริงๆนะครับผม แต่ก็บอกตรงนะว่ากดยาก เพราะว่ามือเราชอบมาแบบมาอยู่ริมอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วตัวปุ่มอ่ะมันถูกแบบมันถูกเลื่อน มันถูกเลื่อนให้มาเข้ามาอยู่ตรงกลาง มันถูกเลื่อนให้เข้ามาหน่อยหนึ่งทำให้แบบกดยากนะครับผม คือผมรีวิวทั้งนี่นะ แล้วก็ในส่วนของตัว พับจี ไปด้วยนะ คือไม่ work เลยนะครับ อันนี้รีวิวแบบตรงๆคือมันไม่ work นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมแบบโชว์แบบเฮ้ยโปเกมอนโกโชว์สาว ยืน อย่างเงี้ย เอออันนี้ได้นะครับผม ผมถือว่าได้นะครับ แล้วก็มาต่อมาครับ มาในกันในส่วนของตัวการรับชมภาพยนตร์ นะครับผม การรับชมหนังนะครับ ผมก็จะ search ในส่วนของตัว ไฟล์จริงๆเราพูดไปแล้วนะครับผมอ่ะแต่เรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผมก็จะมาลอง test นั่นนะครับ ผมก็จะเปิดวิดีโอนะครับผมช่องของผมเลย ผมลง test ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมใช้ด้วย iPhone นะเอ้ยไม่ใช้ด้วยตัว Samsung ตัวนี้ถ่ายนะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัววิดีโอ สี่ เค นะครับ นี่ อันนี้ในการมองเห็น สี่ เค อ่ะนี่คุณแม่นะครับ สี่ เค คือ อย่าหาว่าโกหกอีกอ่ะกดให้ดู สี่ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยขั้นสูงสุดนะครับ อันนี้คือเลือกมาแล้ว นะครับ แล้วก็ พอมาขยายเต็มจอ แป๊ว แป๊ว อ่ะอันนี้พอพอไปวัดได้ แต่พอพอมาซูมปุ๊บ มันมันแบบมันแบบ เหมือนหนึ่งต่อหนึ่งสองต่อสองอ่ะน้องกูหายครับ น้องผมหายไปแล้วอ่ะ เออมันมองไม่เห็นนะ คือ ยาก นะบอกตรงๆว่ายุ่งยากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ อะไรพวกนี้แต่คือถ้าดูกึ่งๆอ่ะถือว่าได้นะครับ และต่อมาครับในเรื่องการใช้งานครับผม ในเรื่องการใช้งานนะครับอ่ะผมขออนุญาตอัดหน้าจอไว้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้ดู อ่ะโอเคนะครับผมในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็คือเขาก็ปกติโทรศัพท์ของเราเนี่ย มันก็จะสามหน้าจออยู่แล้วล่ะ นะครับผมมันสามหน้าจออยู่แล้วเนาะอ่ะ คือ นี่ S Pen แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยทีละคิวนะครับอ่ะลืมนะครับโอเคผมพับพับพับกบพบกับพับจอมาก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยเราก็แยกในการใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ จอหนึ่งจอสองเนี่ยอ่าอย่างอันนี้ไลน์ใช่ป่ะเปิดขึ้นมาปุ๊บ แน่ ใส่รหัสนิดนึงผมขอดูสัดส่วนของไลน์ก่อน อ่ะ โอเค นะครับอันเนี้ยคือมันสามารถแบ่งสัดส่วนได้ดีเลย ในการแบบ ในการใช้งานอะนะครับผมอ่ะสัดส่วนนะ คือถือว่าโอเคนะครับแบ่งจอจอซ้ายจอขวาคือมันเหมือนกับมันเหมือนกับเรามีสองเครื่องถ้าเราแบบเราใช้จอหน้านะคือผมก็โอเคกับการใช้แบบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เลือกกับ ฟังก์ชันเสริมหรืออะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยออกมาแบบได้ง่ายนะครับผมก็เวลาแบบว่าเราแบบ ตั้งค่า setting แบบไปแถบด้านข้างอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมหรือในส่วนของตัวแบบการจดโน้ตปากกาอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะ อันนี้คือโอเคเลยผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมในในเรื่องการใช้งานนะครับแต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับผมก็แบบว่ากดตามปกติแหละครับจริงๆฟังก์ชันเขามีให้เล่นแบบ เยอะมากๆเลยนะคืออันนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบ อัปเดตมาแล้วนะครับผมอัปเดตรวมถึงการโทรและแปลภาษาด้วย บอกตรงๆนะไม่ได้ใช้ นะครับผมผมคุยภาษาอังกฤษง่ายกว่านะครับเอาละครับผมก็ ตรงนี้ก็ประมาณประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงเรื่องการการใช้งานเนี่ยคือและปากกาเหมือนกันครับปากการอบนี้ คือปกติผมอาจจะใช้การโน้ตสิบใช่ปะซึ่งคุณต้องเอาปากกากลับไปชาร์จแต่เนี้ยคือปากกาเราไม่ต้องชาร์จละเพราะว่าปากกาเรารอบนี้นะครับผมคือ มันแค่มาอยู่หน้าจอ เวลาเรากดปุ๊บ มันสามารถที่จะแบบโอเคคำสั่งตัวแบบปากกาขึ้นมาแหละแบบคุณแบบพร้อม standby เลยคือแบบกดมาปุ๊บเนี่ย แล้วมาปากกาพร้อมที่แบบคุณจะแคปหน้าจอคุณจะเขียนคุณจะทำนู่นทำนี่เนี่ยคือทำได้หมดเลย นะครับเออ ถือว่าโอเคนะครับผมก็คือแบบอ่ะ จด โพยหวยไปข้างนึงนะครับผม คือพิมพ์คุยกับเพื่อนไปข้างนึงนะครับผมหรือจะดูแบบ ดูแบบอะไรนะความเชื่ออะไรต่างๆดูเลขจดไว้กลัวลืมแก่แล้วไงครับผมมันมันก็แบบผมว่ามันง่ายนะครับผมในการแบบในการใช้งานนะครับแบบเนี้ยคือฟีเจอร์เด่นๆกับตัวนี้คือฟังก์ชันและลูกเล่นเขาในเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะและที่สำคัญอีกเรื่องนึงเรื่องการกันน้ำ การกันน้ำตัวเนี้ย คือกันน้ำนะ แต่กันน้ำไม่กันฝุ่น และอย่างหนึ่งนะครับผมกันน้ำไม่กันฝุ่นก็จริงผมไปคอนเสิร์ตพี่ตูนมา หลังเซ็นทรัลบางนาเลย ฉีดน้ำอัดเครื่องผมเลยคือแบบ ไม่รู้เป็นโรคอะไรพิตตี้ครับพิตตี้ฉีดเราก็แบบโอ้ยเอาเลย Galaxy โฟร์คือไม่มีตอนนั้นไม่มีใครมายุ่งนะตอนนั้นคือข้างหน้าคนโล่งพิตตี้อยู่ข้างหลังคือข้างหลังไม่ใช่อะไรนะคือเราไม่อยากไปเบียดนะฉีดน้ำใส่เครื่องฉีดน้ำใส่เครื่องไม่กลัวเลยภาพชัดมากอ่ะเดี๋ยว insert วิดีโอให้ดูนะครับแล้วก็รูปภาพไปดูคือแบบภาพมันโอเคนะครับในการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับผมแล้วก็ คือเราไม่ต้องกลัวเลยเราอัดผมยืนถือไว้เงี้ยแหละ สบายเลยตอนนั้น นะครับผมก็ไม่กลัวน้ำนะครับแต่เครื่องนี้ของผมเนี่ยใช้มาเนี่ยคือไม่ลงน้ำทะเล ไม่เอาเลยใกล้ทรายผมไม่ใกล้เลยนะครับผมก็ถือว่าเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยแบบ ใหม่ ไม่มีขนแมวเลยจริงๆอันนี้ถือว่าทั้งรีวิวกึ่งขี้โม้กึ่งรีวิวนะครับ อ่ะนะครับผมในส่วนของตัวสเปคนะครับผมก็ โอเค แล้วก็การรับส่งอินเทอร์เน็ตครับ ตัวเนี้ยรองรับได้ถึง Wi-Fi หก อี และเป็นตัวเครื่องตัวเดียวนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เครื่องแรก ใช้คำว่าเครื่องแรกในประเทศดีกว่า ที่รองรับ Wi-Fi หก อี Wi-Fi หก อี นะครับผม ที่ไหนมีขาย มีครับพวกเอ่อ ที พี Link มันน่าจะไม่ผิด แล้วก็ ที สาม ที สาม นี่คือบริษัทเก่าที่ผมอยู่นะครับผมผมก็มีเราเตอร์ Wi-Fi หก อี Wi-Fi หก อี คือเขาสามารถรับอินเทอร์เน็ตนะครับผมได้สูงนะครับมาก ๆ เลยนะครับผม คือเยอะแล้วก็ในส่วนตัว Wi-Fi หก อี เนี่ยมันสามารถแยกจำแนกการจัดการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคือการใช้อินเทอร์เน็ตมากอินเทอร์เน็ตน้อยต่างๆอะไรพวกนี้คือมันสามารถจำแนกได้นะครับผมและในการรับสัญญาณเนี่ยคือมันแรงกว่ากันเนี่ย Wi-Fi หก อีก ห้า เท่านะครับผมก็ถือว่าเครื่องเนี้ยรับอินเทอร์เน็ตได้เร็วจริงๆนะครับผมจำแนกได้เร็ว แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ Snapdragon ร้อน ร้อนจริงๆเลยนะครับผมเอาละครับ แล้วก็ส่วนใหญ่หลักๆครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้อะไรนะครับผมถ่ายรูปทำงานนะครับแชทเซลฟี่ต่างๆ พวกนี้นะครับผมแล้วก็ wireless charge นะครับในการชาร์จแล้วก็ wireless charge นะครับผมแล้วก็การชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ใช่ไหมแล้วก็ตัว wireless charge นะครับผมไม่รู้ว่ากี่วัตต์ละแต่ก็มีแท่นนะครับผมนี่ชาร์จไว้ทุกคืนเลยนะครับ ก็อยากถนอมหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันแพงนะครับ ในส่วนตัวครับที่เห็นสเปคมาคร่าวๆนะครับผมสำหรับคนที่ถือ Galaxy Z Fold ห้า นะครับที่จะเปลี่ยนเป็น Z Fold หก เนี่ยสิ่งที่มันอัปเดตขึ้นมาเนี่ยคือหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อย น้ำหนักที่มันเบาลงมาประมาณเหลือ สองร้อย กว่ากรัมนะครับผมแล้วก็มี ยู ไอ มาใหม่ที่แบบว่าคอยแบบโต้ตอบนะครับผมคิดในการตอบอะไรเงี้ยต่างๆ หรือว่าการวาดอะไรพวกนี้ครับคือมันจะมี ยู ไอ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแต่ Samsung ก็คือแบบเป็นกึ่ง เอ ไอ ที่แบบคอยมาช่วยเอ้ยโทษโทษครับ เอ ไอ ที่แบบคอยมาช่วยนะครับผมในการตอบคำถามในการเขียนอะไรเงี้ยครับคือนี่คือมามามาใหม่ล่าล่าสุดเลยนะครับผมกับตัว ซี โฟร์ นะครับแล้วก็คือหลักๆครับน้ำหนักเบาจอใหญ่ คือถามว่าตัวผมเป็นคนชอบทรงเหลี่ยมไหมใช่อยากเปลี่ยนครับ แต่ว่าพอเทรดแล้วปุ๊บเช็คราคาแล้วผมต้องออกเองอีกหมื่นห้ารู้สึกว่าตอนนี้ยังอาจจะยังไม่จำเป็นนะครับผมก็ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับ อันนี้คือแบบในรีวิวส่วนตัวเลยนะครับผมถามว่าขยับนิดนึงแล้วกล้องคุณไม่ได้ปรับเป็นแบบรูรับแสงแบบสัก เอฟ หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคุณแบบเป็น เอฟ หนึ่งจุดห้า นะ แล้วก็แบบว่าเป็นแบบว่าในส่วนของตัว Dual Aperture อะไรพวกนี้ต่างๆนะคือคือผมโอเคเลยนะครับผมกับกับเครื่องตัวนี้นะครับ แต่ก็คือมาถ่ายภาพได้นะครับ มาถ่ายแทนได้ แต่คงไม่ใช่เรื่องเครื่องเล่นเกม เพราะการเล่นเกมนะผมบอกตรงๆเลยว่าอ่ะคลิปนี้ไม่มีโฆษณาเลยครับ เล่นเกมผมยกให้ iPhone เลยนะครับผมตั้งแต่มาแตะระบบปิดของ iPhone คือระบบปิดของ iPhone คือแบบคุณโอเค performance perfect มาก เพราะผมใช้ตัว เอส แปด Plus ตอนแรกโอเคว้าวใครๆบอก iPhone เล่นดีนะ เอส สิบ Plus เอ้ยตอนแรกว้าวโอ้ยภาพสวยฉันชัดกว่าเว้ยแต่พอมาเล่น iPhone ปุ๊บ ผมไม่เคยเดินติดหินเลย เออพูดตรงๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ทำช่องแรกๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องของบอมนะครับ ก็รีวิวนะครับผมสินค้าที่บอมมีนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว vivo ด้วยนะครับผมก็ใครอยากอัปเดตข่าวสาร vivo ใหม่ๆ ก็ติดตามที่ช่องของบอมได้นะครับผมก็ติดตามคลิกไปที่ลิงก์แล้วไปดูหน้าโปรไฟล์เอาแล้วกันนะครับผมว่าทำไมถึงอัปเดตสินค้าใหม่ๆได้นะครับผมโอ้ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมก็ที่มารีวิวในส่วนของตัว Galaxy Z Fold ตัวนี้ของผมเองนะครับ พูดตรงๆจากใจจริงนะครับผมก็อย่าลืมกดติดไลค์กดแชร์กดติดตามของผมด้วยนะครับผมไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นก็มาพูดกัน ยี่สิบกว่านาทีนี้ก็จากใจเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้มีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ก็จะได้มาบอกกันครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ